สวัสดีครับผม watford นะจาก Channel watford Raptor นะแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่นี่นะใครสนใจรถยนต์ ford ก็สามารถทักหาผมได้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาชม Ford Everest นะรุ่นสปอร์ตนะเพิ่มแพ็กเกจด้วยนะแล้วก็แต่งจัดทรงวัยรุ่นดูไบนะเดี๋ยวผมพารับชมเลยนะครับผม มาแล้วครับผมตัวนี้เป็น Everest นะฮะรุ่นสปอร์ตนะครับผมราคา เดิมๆเนี่ย1,500,000นะครับ 7,000 บาทนะฮะ ยังไม่รวมกับแต่งนะคันนี้ชุดแต่งเนี่ยดำเงาเลยเห็นไหมคุมโทนนะฮะ ตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจด้วยนะเพิ่มแพ็กเกจ 58,000 บาทนะครับผมได้ กล้องรอบคันนะฮะแล้วก็หน้าจอ 12 นิ้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมพาไล่ชมทีละอย่างนะตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 นะฮะเกียร์ 6 สปีดนะฮะ แรงม้านะครับผม170แรงม้าแรงบิดที่500นิวตันเมตรนะครับผมตัวไฟหน้าเนี่ยได้แบบ multi-reflector นะครับผมแล้วก็เป็น bi-LED นะฮะ ตัวกระจังหน้านะครับผมเปลี่ยนนะฮะจากปกติเดิมๆเนี่ยของเขาจะเป็น สีดำเงาเหมือน Stormtrak ทางขวามือนะ ตัวนี้ก็เป็นชุดวิกเตอร์นะปกติไอ้ตรง ไฟ LED ตรงนี้นะจะเป็น สีขาวนะอันนี้เราคุมโทนดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ นี่รุ่นนี้เพิ่ม 58,000 ได้กล้องหน้านะครับผมแต่ว่าเวลาเราติดกล้องหน้าเนี่ยเราจะต้อง มีวิธีติดนะไม่งั้นเดี๋ยวไฟโชว์นะครับผม ตัวกันชนด้านล่างนะฮะกันชนด้านล่างเป็น นี่เลยนะวิกเตอร์นะ V2 นะคราวนี้ คุมโทนนะฮะดำเงานะฮะ ด้านล่างสัญลักษณ์วิกเตอร์นะรถรุ่นไหนที่มันมีเซ็นเซอร์เนี่ยก็ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ชุดวิกเตอร์เนี่ยประกอบไปด้วยนะคิ้วล้อนะนี่ฮะ คิ้วล้อประมาณ4นิ้วนะครับผม ก็เป็นคิ้วล้อเล็กนะเหมาะกับล้อที่ เป็นออฟเซ็ตประมาณนี้นะคันนี้ออฟเซ็ตบวก15นะครับผมเป็นล้อเลนโซ่นะครับผมก็ เป็นแบรนด์ไทยนะครับผม ก็เป็นล้อ flow forming นะน้ำหนักเบานะ balance ดีนะฮะ ขับขี่ก็ โอเคเลยนะ นี่มีความแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากกรรมวิธีในการผลิตแบบ flow forming เนี่ยจะรีดล้อนะ เพื่อให้น้ำหนักเบานะใช้ความร้อนในการเป่าแล้วก็หมุนนะฮะ ไล่ฟองอากาศออกนะฮะตัวนี้นะเปลี่ยนโช้คอัพนะครับผม เปลี่ยนปีกนกนะทรงโหลดเนี่ยต้องเปลี่ยนปีกนกแล้วก็โช้คนะ โช้คจะมีอยู่2 step นะฮะก็จะเป็น mono 2.0 กับ 2.5 OEM นะฮะ 2.5 เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับผมก็กระบอกมันจะ ไซส์ 2.5 นิ้วนะครับ ตัว 2.0 เนี่ยจะเป็นโช้คกระบอกขนาด 2 นิ้วนะ 2.5 ก็คือ 2.5 นิ้วนะครับผม นี่ฮะแล้วก็จะมี sub tank ที่ติดแยกออกมาจากตัวกระบอกเห็นไหมครับสีแดงๆฮะ นี่ฮะก็จะเพิ่มน้ำมันนะครับผม แล้วก็เก็บรอยต่อถนนได้ดีขึ้นนะครับผมหน้ายาง ตัวยางเนี่ยเป็นโตโยไทนะครับผม Open Country นะครับ ซีรีส์ยางมี 275 55 ขอบ 20 นะแล้วแต่ว่าเราจะได้ fitment แบบไหนนะครับผมถ้าอยากได้แบบดูแน่นๆนะครับทรงออฟโรดด้วยก็จะเป็น 2.5 OEM นะฮะ สังเกตดูระหว่างซุ้มล้อกับตัวนี้ฮะ ช่องว่างตรงนี้ฮะมันจะแคบเห็นไหมครับ ตัวนี้คือเราโหลดลงไปแล้วนะ2 นิ้วนะฮะ นี่ครับ บันไดก็จะดูเตี้ยลงนะครับผมปกติรถเดิมๆเนี่ยสูง184นะฮะ โหลด2ก็จะเหลือประมาณ175นะครับประมาณนี้นะ ล้อนะฮะล้อนี่ล้อ offset บวก15ก็จะไม่ล้นนะฮะ แต่ถ้าที่เราเห็นล้นๆก็จะเป็นแบบ offset ติดลบนะ รุ่นนี้นะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผม สัญลักษณ์ตรงนี้ที่มันหายไปก็จะเป็นตัว Euro 5นะฮะ <coughs> ตัว Euro 5เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะฮะดูภายในนะครับภายในก็เป็นหน้าจอ 12 นิ้วนะฮะ นี่ตัวนี้คันนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดนะก็เลยเปิดประตูยังไม่ขึ้นนะฮะแล้วก็ จอหลังพวงมาลัยนะ 12 นิ้วนะครับผม พวงมาลัยแบบไฟฟ้านะฮะ EPAS นะฮะหรือว่า EPAS นะครับ มีระบบ pull diff นะเวลาไปตกหลุมตกบ่อมันจะ ป้องกันการเซนะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็มี กระจกหลังตัด แสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ นี่ฮะ มี ระบบปั่นน้ำฝนออโต้นะฮะแล้วก็ไฟออโต้นะครับ ไฟหน้าออโต้นะปรับสูงต่ำได้ด้วยนะ ตัวนี้หัวเกียร์แบบ6 speed นะครับผมมีโหมด M ด้วยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็มี start stop เพิ่มเข้ามานะครับผมใน รถ ในโฉม 2024 นะที่เป็น Euro 5นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเวเลสนะจะมีตัว DPF นะฮะเป็นตัวไส้กรองนะฮะ ต่อหลังจาก cat นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ ตัว Euro 5มีนะครับผมก็พามาดูเลยนะฮะ ฝั่งนี้นะเป็นตัว น้ำยา AdBlue นะฮะนี่นะครับผม ตัวนี้จะเติม AdBlue นะสีฟ้านะฮะ AdBlue นะครับผมก็เป็นตัวน้ำยาที่ มีหัวฉีดอยู่หน้า cat นะครับผมก็มันก็จะทำการฉีดตัว น้ำยาเนี่ย ก่อนที่ไอเสียจะเข้า cat เนี่ยมันจะฉีดน้ำยาเพื่อลดมลพิษนะครับผมก็รถคันนี้ก็จะได้รับมาตรฐาน Euro 5นั่นเองนะก็ Ford ก็เป็นผู้นำนะ Ford เป็นผู้นำในการ เริ่มต้นนะที่จะ ทำเป็น Euro 5นะฮะนี่เดี๋ยวก็คือมันเป็นกฎหมายนะระหว่าง รัฐบาลนะฮะเดี๋ยวก็ค่ายอื่นก็น่าจะทำตามนะครับผม ตัวกันชนท้ายนะครับผมเป็น Victor V2 นะอันนี้คุมโทนนะฮะ คุมโทนตัวท่อไอเสียที่เป็นเลข8นะให้เป็นสีดำนะฮะนี่ก็ สรุปนะบทสรุปรถคันนี้เดี๋ยวผมไปดูมุมไกลนะ เนี่ยหล่อไหม นี่จะเป็นทรงแบบ นี่คือเป็นแบบภาพเรียวๆเลยนะ ที่ตาเราเห็นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูซูมให้ดู นี่ฮะ นี่เราหล่อเท่ๆแบบนี้นะครับผม ใครสนใจรถยนต์ ford เนี่ยก็สามารถทักหาผมได้นะเบอร์โทรนะครับผม091นะครับ761 8526นะ ID Line @watford168 นะครับผมหรือว่าใครอยู่ใกล้ๆบริเวณโชว์รูม ford พระนครนะฮะสาขาเกษตรนวมินทร์ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะ วันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดไลฟ์นะคะวันนี้ที่อยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์